เด็กผู้ชายคนนี้พ่อแม่ของตัวเองตุเย่ก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับลุง ซึ่งบ้านที่ลุงอยู่เนี่ยเขาลือกันว่าเป็นบ้านของคอตกที่ชอบถือขวานออกมาไล่จามหัวคน แล้วพอน้องย้ายมาอยู่วันดีคืนดี น้องก็ได้ยินเสียงดังแปลกๆมาจากบ้านพอน้องเดินไปถึงต้นตอของเสียง น้องเห็นลุงกำลังถือขวานจามอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นคิดในหัวอย่างเดียว ลุงคือคอตกแน่ๆกลัวจนสุดขีดเก็บกระเป๋าแล้วก็จะหนีออกจากบ้านลุง แต่อยู่ๆเว้ยข้าวของในบ้านของลุงก็ขยับขึ้นมาได้เอง ภาพคาวบอยก็คือแกว่งเชือกเป็นคำว่าหยับไปนาฬิกาทั้งบ้านพากันร้องก่อนที่ลุงจะเดินมาพาหลานไปที่ห้องห้องหนึ่งพอเข้าไปในห้องห้องนั้นมีแต่ของเกี่ยวกับไสยศาสตร์ก่อนที่จะถามหลานว่าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อมดไหมแล้วลุงก็สารภาพกับหลานตัวเองว่าลุงอ่ะคือพ่อมดไม่ใช่คอตกใดๆและที่ข้าวของในบ้านมันขยับได้ก็เพราะว่าลุงมีเวทมนต์แล้วการที่ลุงถือขวานมาไล่จามกำแพงบ้านตัวเองก็เพราะว่าลุงกำลังตามหานาฬิกาอาถรรพ์อันนึงอยู่ที่เพื่อนของลุงเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็แอบไว้ที่ส่วนไหนส่วนหนึ่งของบ้าน มันจะดังขึ้นทุกๆ คืนจนเขานอนไม่ได้เขาก็เลยต้องมาจามกำแพงหานาฬิกาที่ว่านี่แหละส่วนหลานพอรู้ว่าลุงตัวเองเป็นพ่อมดก็อยากเป็นบ้างสอนให้แบบเออลุงช่วยสอนเวทมนต์แต่ลุงนั้นบ้าจี้เอาตำราหนาเป็นสิบสิบเล่มมาให้หลานอ่านแล้วลุงก็ไปทำภารกิจจามกำแพงต่อเหตุผลมันก็เพราะว่านาฬิกานั้นนะมันไม่ได้ส่งเสียงดังรำคาญอย่างเดียวแต่มันยังมีเรื่องเลวร้ายซ่อนอยู่ในนั้นอีกถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อบ้านเวทมนต์และนาฬิกาอาถรรพ์มีภาคไทยดูได้ใน Netflix ค่ะใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ